สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Stop คลิปสั้นครับ แล้วเราก็อยู่กันในเกม Car Parking ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อัปเดตมาสักพักแล้วนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้อัปเดตนิดหน่อย อันนี้ก็เป็น patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หลังจากที่ตัวเกมมันอัปเดตเนี่ย มันก็จะมี quest รายวันมาให้ทำเว้ย อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะดีนะ แต่ที่มันเจ๋งๆเลยเนี่ยก็คืออัพท่าเต้นเข้ามานะครับ และต้องขอบอกเลยว่า patch นี้มันหาเงินเติมมาเออโคตรง่ายเลยนะ มันไม่ต้องไปเติมแล้วนะครับ เพราะว่าเติมไปเนี่ยก็ไม่รวยหรอก ส่วนใหญ่บั๊กเอา เออ เดี๋ยวมาดูท่าเต้นก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะบอกวิธีการหาเงินเติมแบบไม่ต้องเติม งงไหม ก็คือ <laughs> ได้ฟรีแหละ เดี๋ยวให้ดูท่าก่อนนะครับ มันก็จะมีท่าฟรีแล้วก็ท่าที่เสียเงินด้วยนะ แต่ไอ้ท่าเสียเงินเนี่ยมันจะต้องใช้เงินเติมซื้อนะครับ เห็นไหมราคาก็จะมีบอกเลย ตั้งแต่ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ แพงสุดนี้น่าจะประมาณ ห้าร้อย มั้ง แต่ก็ไม่แพงนะ ไออุปกรณ์แต่งรถเนี่ยมันยังจะแพงกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเอาออกหรือเปล่า อัปเดตเข้ามาแล้วคงไม่เอาออก แต่แนะนำให้ซื้อให้หมดนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า emotion อะเอาไว้ใช้คุยเล่นใน map อะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่ามันใช้เงินเติมซื้อนี่แหละ อันนี้มันเลยเป็นปัญหาไง บางคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าเอ้ยหาเงินเติมจากไหนวะ เพราะว่าแฮ็กไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการหาเงินนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะซื้อให้ดูก่อนนะ ซื้อไปเลยนะครับ แพงๆนี่ก็ซื้อไปเถอะ ผมแฮ็กเงินมา <laughs> ไม่ได้เติมหรอก อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็แฮ็กกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูใน map กันนะครับว่าไอ้ท่าเต้นเนี่ยมันเท่หรือเปล่า เดี๋ยวลองกดดูเลยนะครับ เจอคนพอดี กดโชว์เขาซะหน่อย อันนี้ก็เป็นท่าที่แพงที่สุดแล้วนะ ที่ผมซื้อมานะ ประมาณห้าร้อย เฮียไม่โคตรกวนเลย <laughs> ใช้ได้นะ ใช้ได้ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็กดเหมือนไอ้กดกระโดดอะเออ กดกระโดดแล้วก็กดตบมือแหละ แต่ว่ามันมีจำกัดนะ มันจะใช้ได้แค่สี่ท่านะครับ เราต้องเอาบางท่าออกที่เราไม่ใช้ เนี่ยมันก็ประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเก็บเงินเติมนะครับ แบบเราไม่ต้องไปกดเติมนะ เพราะว่าขอบอกเลยว่าราคามันแพงมากเลยนะครับ ถ้าซื้อหมดมันประมาณพันกว่าเหรียญ เออ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยดูราคาเติมดิ เติมไปมันก็ไม่คุ้มแล้วอะห้าสิบบาทมันได้แค่หนึ่งร้อยเองใช่ปะเพราะงั้นเราต้องแฮ็กนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครแฮ็กไม่ได้เนี่ยมันก็จะมี quest ให้ทำเห็นไหม บางคนเนี่ยทำไปก็ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยมันได้เหรียญด้วยเหรอ ได้นะรายวันนะ แล้วก็มีตรงนี้ login เห็นไหม ตอนแรกเนี่ยมันจะได้เงินในเกมเนี่ยแหละ ต่อไปมันจะเป็นเงินเนี่ยเหรียญทองเนี่ย เราก็ login ทุกวัน พอ login ไปเนี่ยก็จะได้รถด้วยนะครับ อันนี้โคตรดีเลย quest รายวันมันจะรีทุกวันนะครับ เป็นรายสัปดาห์อะไรเงี้ย เออ มันก็ทำได้เรื่อยๆ ก็วนไปนะ ใครที่อยากจะเก็บเหรียญทองเนี่ย เห็นไหม quest เนี้ยมันวนนะ เห็นไหม มันจะมี สิบ ชั่วโมง เดี๋ยวมันจะเปลี่ยน quest ให้ทำนะครับ เราก็ทำได้ทุกวัน สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดต เดี๋ยวผมอัปเดตให้เรื่อยๆ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย